ขอโทษครับขอโทษครับ
ผ่าน
เรียบร้อย
งงทางเลย อ๋อบ้านนี้เหรอ
ช่วยชีวิตโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
วางเลย เอ๊ะบ้านหลังนี้
เบลหลุดอ่ะเบลหลุด
คุณไหมพี่
มันมีแมลงมีอะไรหรือเปล่าฮะเนี่ยมัน
ทำไม
มันจะ
แมลงเหรอ
เป็นผื่นคันอะไรไหมฮะ
ไม่มี
อย่างนี้ ผมฝากบอกนะฮะว่าถ้าแบบ อย่างนี้มีค่าประกันแมลงกัดนี่สำหรับผมก็จะเป็นแบบ
พี่
เพิ่มมาอีกประมาณ 10% นะฮะ
พี่ซับหน้าหน่อยเถอะพี่ซับหน้าหน่อยไปยัง
อันนี้ ผมซับแล้วฮะอันนี้เรียบร้อยแล้ว นี่คุณเป็นช่างแต่งหน้าเหรอฮะ
ใช่ไปยังค่ะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ยืนหายใจ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ลองเดินเข้าไปก่อนเนาะ
นี่น่ากลัวนะ
น่ากลัวนิดหน่อยนะข้างล่างเนี่ยมันจะมีห้องที่แบบเป็นห้องกักขังได้อยู่นะ
ห้องไหนอ๋อข้างล่างเดินตรงมาแล้วขวา
ใช่มันต้องเดิน
นี่ตรงนี้น่ะตรงหน้าประตูนะตรงไป
ตรงนี้มีซีนแบบพระเอกจับนางเอกมัดบนโต๊ะอย่างเงี้ยได้อยู่นะเพื่อน เออตรงนี้ให้นอนอย่างเงี้ยก็ดูเละๆดีนะ
เละๆเลย เชียนี่ดูระเบียง
หลังบ้านอันนี้นี่
ไฟคือโคตรร้อนอ่ะ
ตรงไหนดีครับตรงไหนที่ห้องน่าจะเหมาะสมที่สุดนะ
เข้าไปหลงเองไอ้เหี้ย ไม่มีไฟด้วยนะมึง
ไม่มีไฟ
กล้วยมะขามหรือเปล่า
ปวดหัวป่ะวันนี้
ใจรักบอกว่าสั่งกล้วยไปไม่เห็นได้เลย
ไปลง
หัว
ปวดหัว
บอกคนใจร้ายต้องได้ด้วยเหรอครับ
ป้าไหนอ่ะ เบง
ได้เลยเพื่อนได้หมดเลย
ดีโอเด้ง
ตรงนี้ได้หมดเลย
นี่ข้างบนมีนี่นะห้องที่มันมีถุงนอนมีเตียงแบบโล่งๆอยู่นะ
ข้างบนเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่เห็นห้องนึงอ่ะน่าสนใจ เอาเชี่ยขึ้นไงวะข้างบนไม่ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้
ข้างบนอ่ะขึ้นไงวะ
นี่
เออมันมีห้องนึงที่แบบกว้างหน่อย จะได้ไม่แน่นที่มันมีห้องนี้เออตรงนี้ไหม เนี่ยแล้วก็แบบนางเอกก็นอนอยู่บนเตียงที่แบบโดนลักเออใช่แล้วให้ลุงเนเปิดด้วยอยู่นั่งอยู่บนนี้ไหม นั่งเก้าอี้เขียว แล้วก็ลากออกมา
แต่ตรงนี้ขอเช็คก่อนว่าข้างล่างเนี่ยไม่เห็นรถโอเคสวยค่ะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวบินจะตามคนขึ้นมา
โอเคนั่นให้ลุงเนให้ลุงเนลอง
ลุงเนมาจากนั้นเอ้ยลุงเนมาแล้วลุงเน
มานั่งตรงนี้ฮะนั่งตรงเก้าอี้นะฮะลองนั่งดู ภาพแบบโหด
แต่ระวังนะเก้าอี้มันจะล้มนะลุงเนต้องช้าๆแล้วก็
เขียวนั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ลุงเนจะเปิดฉากด้วยตรงนี้เลยแบบนั่งอยู่แล้วให้นางเอกนอนอยู่ที่
ห้องนี้เลยสวยค่ะ
ตรงนี้แล้วลุงเนก็ค่อย เริ่มบทเนี่ยไฟเนี่ยโอ้โหหลอดเนี้ยใช่
โคตรเหมือน ฆาตกร
แต่สวยแล้วเดี๋ยวคุณซอสนอนเลย
คุณซอสนอน
อาจจะคันนิดหน่อยนะคะตรงนั้นมันสมจริงน่ะเน้นสมจริงนะ
บางเชื้อราอะไรนิดนึงนะ
มันเป็นแค่แป้งค่ะพี่เอาแป้งไปผงไปโรยให้เฉยๆไม่ใช่ของจริงนะ
โอเค
ตรงนี้อาจจะกลัวมาก
อุ้ยโอ้โหดูท่านอนโอ้เข้าแล้วโอ้ย
พี่ตั๊ดเดี๋ยว
โทษ
โอเคดีตรงนี้แหละ
อันนี้ของคุณเป็นหนังอะไรนะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้
จำเลยรักไงพี่
จำเลยรักครับ
อ๋อจำเลยรักใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือเมื่อกี้เห็นท่าแล้วผมนึกเป็นอีกเรื่องไปเลย
อันนี้จำเลยรักนะครับก็คือบท
นึกว่าจำเลยฟักครับ
จำเลยฟัก
เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้โปรดิวเซอร์เราบีบบทหรือยังเอ่ย
ยังไม่บอกอะไรสักอย่างเลยครับ
โอเคคือเราเนี่ยหลงรักผู้หญิงคนนี้มานานแล้วติดตามเขามาโดยตลอดตามติดเขาใช่ค่ะแอบส่องตามบ้านอย่างเงี้ยมา 3-4 ปีแล้วทีเนี้ยวันเนี้ยเป็นโอกาสอันดีที่เราสามารถที่จะจับตัวเขามาให้อยู่กับเราภายใน24 ชั่วโมง บทมันจะออกแนวแบบว่าพิลึกพิลั่นนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราทำแบบนี้ทั้งหมดคือเรามีใจให้เขาเราเห็นว่าเขาอ่ะกำลังได้รับอันตรายมีฆาตกรโรคจิตใช่เราไม่ใช่ฆาตกรแต่ว่าเขาเป็นฆาตกร
เราไม่ใช่ฆาตกรเหรอครับ
ใช่เราเขาเป็น ฆาตกรค่ะเขาเป็นฆาตกรมาโดยตลอดแล้วเรา
แล้วมีใครเป็นแคสเป็นฆาตกรไหมครับ
อ๋อตรงนี้คุณซอสเลยค่ะคุณซอสเป็นฆาตกรค่ะบทมันจะพิลึกพิลั่นนิดนึง
สลับกันนิด
แต่เราไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อีกแล้วจิตใจเราเนี่ยดีแต่ว่าพฤติกรรมเราอาจจะใช้ความรุนแรงนิดนึงแล้วคุณซอสเนี่ยก็จะหลงรักคนเนี้ยด้วยความป่าดิบป่าเถื่อนเนี่ยไปเรื่อยๆ
โอ้โหได้เลยครับบท
งั้นเดี๋ยวตรงนี้
อะไรนะใช่ใช่
ด้นได้เลยนะตรงนี้ด้นได้เลยตรงนี้คือ
ลองเทคนะครับลองเทค
คุณซอสตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกใจนะคะที่เห็นชายหนุ่มคนนึงนั่งอยู่ที่ปลายเท้า
ได้ครับ
เริ่มได้เลยใช่ค่ะ
ได้ครับ <laughs>
ยังครับยังครับ
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
ยัง
อ๋อเขาเริ่ม
shouting ด้วยนะครับ shouting ด้วยนะ
ผมเข้าในบทแล้ว ผู้กำกับครับผมรู้สึกมีคนกำลังเล่นหนังก่อนผมอีกฮะ
ไอ้เหี้ยทำซีนอ่ะทำซีนไอ้เหี้ยขอไม่ทำซีนไอ้เหี้ยขอไอ้ขอ
โอ้โหต่อเท่กว่าอีก
คือ
ด่ากระทืบเลย
มันเข้าใจอะไรผิดไหม
นั่งดูผมนั่งดูลูกผม
อันนี้กองซ้อนกองเหรอครับ
เออ
เอาละครับทีมนักแสดง
โอเค
shouting นะฮะ
shouting นะครับ shouting นะ ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวข้างล่างรบกวนเงียบนิดนึงนะคะ โอเค จำเลยรัก scene 1 take 1 action
<laughs> ฉันเฝ้ารอวันนี้มันนานละ
นั่นเสียงใคร
วันที่แกอยู่ในกำมือของฉัน
เข้ามาในนี้ได้ยังไง
ฉันพาแกมาที่นี่ต่างหากหรอก แกมองไปรอบๆสิ
ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
แค่หนี
ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้อย่ามาใกล้ฉัน
แค่นี้ฉันไม่ได้หรอกเฮ้ยบ้า
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะอย่ามาใกล้ฉันช่วยด้วยมีใครอยู่ตรงนี้ไหมช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่ตรงนี้บ้างหรือเปล่า
ซอส
ช่วยด้วย
ซอส เธอลืมฉันแล้วเหรอ ฉันได้ไงล่ะ พระเอกของเธอน่ะ
พระเอก
ถ้าเป็นลืมฉันไปได้ยังไง
หน้าอย่างนี้เหรอ คือพระเอก
ซอส โอ้ โอ้ซอสเธอกลับมาเป็นคนดีเช่นเดิมเถอะซอส
ฉันชอบจังเลยทำร้ายร่างกายฉันมันซาดิส
โอ้ซอส ซอส
กัดแขนกัดแขน
ซอส
หัก
ไม่ ซอส ทุบกูหลายครั้งแล้วนะ ซอส
คุณครับตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะตรงนี้ cut
cut
cut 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 โอ้ยตาเถนทำไงดีเนี่ยนางเอกสลบ
เอาถึงตาย
อะไรครับเนี่ย
ถึงตาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวตรงนี้ต้องจับแยกก่อนเลยจับแยกก่อน
เดี๋ยวผมชุบให้นะแป๊บ
อะไรใคร
ตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอบีบบทน้องใหม่ก่อนนะน้องเนนะตรงนี้นะน้องเนเลยคือพี่ชอบมากเลย inner เราแต่เราอาจจะเล่นเกินไปนิดนึงอยากให้ drop energy เรา
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่พอมันเกินไปปุ๊บเนี่ยเราอารมณ์ร่วมสูงเนี่ยปุ๊บเราทำลายร่างกายนางเอกพี่ว่าไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลอีก
อันนี้คือหนังแนว
แต่นางเอกก็กัดคุณเนเหมือนกันนะ
อะไรฮะ
กัดเพราะว่าเขาตกใจไงแบบเฮ้ยใช่มาจับร่างกายเขาได้ยังไง
อินเกิน
อย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วครับแต่ว่าดีนะครับ
พอดีตรงนี้อาจจะต้องรบกวนจิตแพทย์เรียกจิตแพทย์ด้านล่างมานิดนึงเพราะว่า
แต่
เขาอินบทบาทเกินไปนะสิ
ตีแค่ทีเดียวพอตีแค่ทีเดียวพอ
ให้ลุงกินยาหรือยังครับ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผู้กำกับบีบเลย
ผู้กำกับครับ
ครับผม
ไอตัวนอกเล่น MV อีกแล้วครับ
อะไรผมดูบ้านของผม
คือ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวนี้
โอเคไหมซอสครึ่งหลอดไหม
ครึ่งหลอดใช่
เปล่าอะไรเปล่าอะไร
ครึ่งหลอดตีได้กี่ทีนะทีเดียวนะ
กระเป๋า21
โอเคโอเค
21ใช่ไหม
ลุงมันจะมีระบบ F6 นะครับที่ลุงกดล็อกมือแล้วก็ค่อยกระทืบเขาในการถ่ายหนังได้นะครับ
ปลดล็อกมือ
ขืนใจ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ
ลูกสาวผู้กำกับค่ะ
ใครนะ
แจมือถูกไหม
พี่กู๊ดขืนใจหมูแพนด้าค่ะ
อ๋อ
อยู่ในห้องน้ำชั้นล่างค่ะ
ดี
อ๋อนี่ไงอันนี้นี่ไงบิงซูอันนี้ไง
อ๋อมี
นี่มีท่านี้แล้วล็อกไม้ล็อกมือ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้พี่ชอบ inner ซอสนะตอนคานน่ะพี่รู้สึกว่ามันสมจริงมากเลย
ใช่
อยากให้คานมากกว่านี้แบบ
แล้วลุงเนก็ใส่หนักหนักกว่านี้เอาชิบหายแล้วตั้งเก้าอี้ก่อนตั้งเก้าอี้ก่อนเก้าอี้ตั้งไงวะเนี่ย
ป้าเอายาให้ลุงกินหรือยังยาเป็นโรค
เปลี่ยนมาตัวนี้ก็ได้เนี่ยเปลี่ยนมาตัวนี้ไหม
อ๋อเขาน่าจะทานไปแล้ว
เลื่อนไปให้
เป็นโรคประสาท
โอเคตัวนี้ก็ได้ครับลุงเนเก้าอี้
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะ
นอนด้วยเหรอ
นอนด้วยเหรอ
ไม่ต้องนอนค่ะไม่ต้องนอน
เอาละครับผมจะ
เป็นเก้าอี้ตัวนี้เนาะเนี่ยตัวนี้เนี่ย
อ๋อตัวเก้าอี้ตัวไหนฮะ
ตรงแอร์นะคะตรงแอร์
อ๋อ
ใช่
เหยียบหัวดิฉันค่ะเหยียบหัวดิฉันค่ะ
เอาตาเถนวิ่งแรงเกินไปเก้าอี้ล้ม
เตรียมล้มอีกตัว
โอ้เขาเหยียบหัวดิฉัน
ลุงหนูนั่งขอบเก้าอี้น่าจะง่ายกว่านะคะ
นั่งพื้นไหมคะ
นั่งพื้นแต่ผมนั่งพื้นได้ครับนั่งพื้น
นั่งลอยๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดับใส่ CG เข้าไปให้ตรงนี้
มันสาวไปไหมฮะ แต่ผมมีท่าให้เลือกนะผมมีท่าให้เลือกนะฮะ
ขออีกนะ
เนี่ยขอหน่อยค่ะ
อันนี้อย่างนี้
อันนี้
อย่างนี้ดูรีแลกซ์ไปไหมฮะ
ใช่ค่ะ ดูสบายสบายเกินไปหน่อย
จัดการให้ไม่ต้องห่วงครับ
ครับชิดแซ่แบบลอยๆไหม
อย่างนี้ได้ไหมฮะ
โอเคนะผม
อันนี้ก็ดูชิลนะเหมือน
แต่หรือมันจะมีแบบอ๋อ หรือมันต้องนั่งจ้องไปเลย
อันนี้เหมือนเราถูกมัดมากกว่านะ
ผมหันด้วยความแบบผมอาจจะมีความ
เป็น ยืนไหมคะยืนแอคอะค่ะยืนแอคแบบกดอก
ยืนแอคอะได้ดิฮะ
คอสอาร์มไหมอะ
ใช่ค่ะ
พิงเสาพิง
เดี๋ยว
กำแพง
บิงซูหาให้นางเอกเขาเลื่อนเสื้อขึ้นมาหน่อยโชว์นมเกินไป
โอ้ตรงนี้ โอ้เดี๋ยวเขาไปเห็นนะเนี่ย โอ้ยตาเถน
โอ้เลยนะ
เป็นกอบเป็นกำนะตรงนี้
เหงื่อมันออกอะค่ะที่ปิดจุกมัน
มันไหล
ที่ปิดจุก
ขอลองไม่ต้องลง detail ก็ได้ปะ
เหงื่อ
เก็บจักรแล้หน่อยนะแต่กลิ่นจักรแล้
อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับโอเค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 พร้อมนะครับ
ดูบุรีโอเคค่ะโอเคเยี่ยม
โอเคโอเคได้
เล่นพูดเล่นหนูไม่ใช่ผู้กำกับให้ผู้กำกับเขาสั่งดิ
โอเคบิงซูพร้อมเลย
ทำไมฮะ
ข้างล่างเสียงใครวะทำไมเสียงเข้า
เขาล่าถ่ายหนังผีอยู่ครับข้างล่าง
เชี่ย โอเคบิงซูพร้อมแล้วประกาศเลยครับ
ตรงนี้จำเลยรัก ซีน1 take 2นะครับข้างล่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะข้างล่างโอเคเนาะเคลียร์เรียบร้อยพี่ขอเบาๆหน่อยนะครับตรงนี้จะเปิดนะ โอเคเปิดกล้องนะครับ จำเลยรักซีน1 take 2 action
ฮะ
โอ๊ยแดดส่องตา โอ๊ยนี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยผู้กำกับครับเมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านครับ
ใคร
อ้าวเอ๊ะ
เอ้ยอะไรเนี่ยใครเนี่ยโอ้ย
ชุดขาวเมื่อกี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะจะครับเก็บงานหน่อยจะครับ
ผีไหม
น้องฮะถ่ายงานอยู่ฮะน้องโทษทีนะเสียเวลากันนะทั้งกองเลย
โอ้เหนื่อยเลยผมเหนื่อยเลย
เสียคิวนะฮะโทษทีน้อง
จะเถนอันนี้ต้องขออภัยเลยค่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอเงียบๆก่อนผู้กำกับหัวเข้ากล้องหรือเปล่าตรงนี้ โอ้โหผมหรือกองนาเขาตรงนั้นอ่ะโอเคตรงนี้นะครับ
โอเคเริ่มใหม่ทีม
จำเลยรักซีน1 take 3 action
ตอนนี้มันอยู่กับฉันแล้ว
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
ไม่ต้องห่วงนะ
อย่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไอ้
ความแค้นที่มีทั้งหมดฉันจะสะสางมันในวันนี้แหละ
ฉันต้องแกล้งหลับไปก่อนฉันได้ยินอะไรแปลก
ๆเฮ้ยสดสด
นาย
อะไรของคุณเนี่ย ตื่นมาคุณก็โวยวายใส่ผมละ
ทำไมถึงต้องเข้ามาทุกทีเลยฉันไม่เข้าใจคุณ
คนอย่างคุณมันไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่างหรอก ดูดบุหรี่
จะต้องเข้าใจอะไร คนรุนแรงอย่างคุณเนี่ยนะ
คุณเห็นผมเป็นคนรุนแรงแล้วผมทำอะไรคุณบ้างหรือยังเนี่ยฮะ
คุณก็ทำมาตลอด จับมือ ล็อกต่อยตุยท้อง คุณทำฉันนอนร้องไห้ จนฉันหลับไปทุกคืน ผ้าห่มก็ไม่มี
ตั้งแต่เมื่อคุณพูดแบบนี้ ผมก็จะทำคุณให้เห็นนะว่ามันจะเป็นยังไงในความเจ็บปวดอ่ะ
ปล่อยฉันคุณปล่อย
เข้าใจหรือยัง ฮะ โอ้โธ่ ของจริงนะมันเป็นแบบนี้อิหนู
ใครอยู่ข้างนอกช่วยฉันด้วยมีใครอยู่ไหม
คุณก็ยังต้องโดนผม เอาความแค้น ถูๆไถๆคุณไปแบบนี้แหละ <laughs> กูใช้คำอะไรของกูนะ
คุณถูไถฉันด้วยเหรอ คุณถูไถฉันมาตลอดเลยเหรอ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่ข้างนอกบ้างไหมคะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยดิฉันด้วยค่ะ
จะวิ่งหนีไปไหน ไม่มีทางหนีผมพ้นหรอก
นี่มันโรคจิต นี่เป็นคนนิสัยไม่ดี
นี่ไงคุณต้องมากับผม
จะพาฉันไปไหนอีกฉันไม่อยากไปกับคุณ คุณปล่อยฉันฉันไม่อยากไปกับคุณฉันไม่อยากอยู่ใกล้คนไม่ดีคุณมันเป็นคนไม่ดีฉันไม่อยากอยู่ใกล้กับคุณเลย
ผมอยากให้คุณอยู่กับผมนะ ผมหวังดีกับคุณจริงๆนะ คุณซอส
คุณบอกคุณหวังดีกับฉัน แต่คุณมาทำร้ายฉันทำไม ทำร้ายฉันทำไม ฉันไม่ชอบกินบุหรี่ คุณมาทำร้ายฉันทำไม
กูกดไม่ทันเลยทีเดียวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แต่ผมจะต้อง บอกกับคุณนะว่าจริงๆผมสูบมันก็เพราะผมเครียดอะ ผมเครียดก็เพราะว่า ผมรักคุณมากนะคุณเข้าใจเรื่องนี้ไหมล่ะเฮ้ย
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันไง
ร้องทำไม
musical หน่อย
อะไรให้เธอเคืองคุณ
โอเคโอเค ผมเห็นคุณทำแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกอยากกินแซนด์วิชขึ้นมาเลย
คุณกินต่อหน้าฉันเลยเหรอ นี่เหรอคือความหวังดีของคุณคุณรู้ไหมฉันนอนอยู่ตรงนี้ฉันนอนอยู่ในบ้านที่เหม็นซากหนูซากแมงสาบซากบุหรี่ ซากขนมที่กินแล้วก็เหลือที่กองอยู่ข้างๆฉันเนี่ย
แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่านี่มันบ้านคุณ คุณไม่เก็บบ้านคุณเอง
บ้านฉันเหรอ
นี่คุณดูแผนที่อันนี้ นี่ที่อยู่ตรงนี้มันคือบ้านของคุณนะคุณรู้เรื่องนี้ไหม
บ้านฉันใหญ่จนต้องดูแผนที่เลยเหรอ
เนี่ยแล้วผมจะบอกคุณให้ว่า
ว่า
จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถกินอีโคบาร์นี้เข้าไป เพื่อจะส่งเสริมพลังงานโปรตีน
กินมะขามด้วยเหรอ
อีโก้บาร์
กล้วยมะขาม กินน้อยเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายถูกต้อง อร่อยให้6สกปรกให้10
คุณสโลแกนเดียวกับฉันเลยค่ะ อุ๊ย
เห็นไหม
บ้านฉันมีจิ้งจกมาโดยตลอด
ใช่บ้านคุณมีจิ้งจกผมมองมาเดี๋ยวผมก็เห็นแล้วว่าจิ้งจกมันอยู่
เมื่อไหร่คุณจะปล่อยฉัน
ผมอยากทำความสะอาดบ้านคุณให้เหลือเกินเนี่ย เช็ดไป
ไปเรื่อย ไม่ได้ไปเรื่อย
ผมอยากจะปล่อยคุณเหมือนกันนะ
ฉันจะต้องทำไงฉันจะต้องหนีผู้ชายคนนี้ออกไปข้างนอก มันบ้านฉันแล้วเขาเข้ามาได้ยังไง นี่บ้านฉันมาโดยตลอดแล้วเขาเข้ามาได้ยังไง
ผมจะปลดกุญแจมือให้คุณก็ได้ เพราะนี่ มันเป็นการแสดงออกของความหวังดีของผมที่มีต่อคุณน่ะเข้าใจเรื่องนี้ไหมล่ะ
นี่คือ
สถาน
เห็นบ้าน
ผู้กำกับครับเรื่องนี้มันจะจบยังไงเหรอครับ
ที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ คือคุณกำลังปกป้องฉันเหรอ
ใช่แล้ว คุณเพิ่งรู้ตัวหรืออย่างไร เพื่อ
ที่ทำให้ฉันมีวันนี้
ว่าแล้ว แกมันร้ายมาตลอด
ขอบคุณมาก ต้องมารักคนอย่างฉัน โอ๊ยฉันเพลียจัง ทำไมรู้สึกเพลียอย่างนี้ เพลียเหลือเกิน ไม่ไหวแล้ว
คัด ตรงนี้เป็น long take มันเป็นซีน long take ตรงนี้มันยังไงดีคะเนี่ยมันติดอะไรหรือเปล่า
แล้วกูตายจริง
กองข้างล่างกองข้างล่างสนุกกว่า
เอานักแสดงผมขึ้น
กองข้างล่าง รบกวนหน่วยพยาบาลช่วยเหลือ
เอานักแสดงผมขึ้นมาหน่อยครับค่าตัวเขาแพงมากครับเดี๋ยวเขาเป็นอะไรไป
แล้วของเราไม่ดีตรงไหนกองเรา เด่นสุดนะ
ลุงหนูถามจริงซื้อเอดีกับเพจมาเพื่องานแบบนี้เหรอ
กูอยากชอบเลย
กูเข้าใจแล้ว
ไอ้คอม มึง ลูกมึงที่แทงไม่เลี้ยงกันนะ อยู่หาอยู่ๆจะโรคจิตก็โรคจิตเลย
เชื้อแมลง